ล่าสุดครับคุณผู้ฟังชาวเขมรแห่แบนจีนกันยกใหญ่ ไม่พอใจที่จีนมาซ้อมบินรบใหญ่กับไทย และอีกทั้งขายเรือดำน้ำให้ไทย โอ้โหเรียกได้ว่าเขมรแบนจีนได้เดี๋ยวนะครับ เป็นมหาอำนาจหรืออย่างไรกันเนี่ย แล้วจะพาไปดูคลิปหลักฐานเด็ดที่มัดตัวทหารเขมรเองที่ขว้างไม้ใส่ทหารและเจ้าหน้าที่ไทยที่สระแก้ว มาเริ่มกันที่ชายแดนกันก่อนนะ เมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบ กันยาคือกองทัพเขมรพาทีมผู้สังเกตการชั่วคราวหรือ ไอ โอ ที ซึ่งนำโดยมาเลเซียไปลงพื้นที่บริเวณวัดแก้วสิกขาคีรีสวาระ แล้วก็ตัวปราสาทพระวิหารจังหวัดพระวิหาร
รอบที่เท่าไหร่เหรอคะเนี่ย
น่าจะรอบที่สามนั่นแหละครับ ไปลงที่เดิมวนๆไป เขาเลือกพาไปดูในพื้นที่ที่เขาควบคุมอยู่แล้ว
ค่ะ
อย่างวัดแก้วสิกขาคีรีสวาระนี่จริงๆแล้วแต่เดิมเป็นพื้นที่ของไทย แต่ถูกเขมรยึดไปตั้งแต่ตอนปะทะกันหนักๆเมื่อปี สองห้าห้าสี่ และตอนที่ปะทะกันรอบล่าสุดเนี่ยเขมรก็ใช้วัดนี้แหละเป็นที่ตั้งทางทหาร ใช้สไนเปอร์ซุ่มยิงทหารของเราจากบนนั้นเลยครับ ส่วนที่บ้านหนองหญ้าแก้ว สถานการณ์ก็ยังไม่น่าไว้วางใจครับ เช้านี้ ยี่สิบเอ็ด กันยายนชาวเขมรยังคงชุมนุมกันอยู่บ้างประปราย สืบเนื่องจากเมื่อวานนี้ ยี่สิบ กันยายน เพราะว่ามีชาวเขมรทยอยเดินทางเข้ามาในพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้วเข้ามากันเรื่อยๆเลย พอตกเย็นเวลาประมาณ สิบแปด นาฬิกา ก็มีภาพออกมาอีกเป็นภาพพระสงฆ์ของเขมรเนี่ยหรือแก๊งแครอทเดินเอาข้าวแกงไปเสิร์ฟให้กับทหารเขมรที่อยู่ในพื้นที่บ้านหนองหญ้าแก้ว แล้วพอตกกลางคืน ทหารเขมรที่อยู่ในพื้นที่ก็ยังมีการโพสต์ท่าถ่ายรูปกับนักข่าวของฝั่งตัวเองอีก เหมือนเป็นการสร้างคอนเทนต์เอาไปโฆษณาชวนเชื่อนะต่อไปครับ ด้านหนึ่งก็สร้างภาพรักสันติให้นานาชาติดู อีกด้านหนึ่งก็ยังคงตรึงกำลังสร้างความตึงเครียดในพื้นที่จริงอยู่ตลอดเวลา โดยรวมแล้วสถานการณ์ที่บ้านหนองหญ้าแก้วยังคงต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง แต่ยังไม่มีการปะทะใดๆเกิดขึ้นครับ
แล้วเรื่องคลิปหลักฐานที่ว่ามัดตัวได้ล่ะคะ เป็นยังไงคะ
มาถึงเรื่องนี้นี่คือหลักฐานชิ้นโบแดงที่ทำให้คำพูดสวยหรูของเขมรไร้น้ำหนักไปเลยครับ เรามีคลิปวิดีโอที่บันทึกเหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายนที่ผ่านมาที่บ้านหนองหญ้าแก้วจังหวัดสระแก้ว ในคลิปเนี่ยเห็นกันจะๆเลยว่าเป็นวินาทีที่ทหารเขมรขว้างปา ท่อนไม้ใส่เจ้าหน้าที่ฝ่ายไทย ดูกันชัดๆเลยครับว่านอกจากจะไม่ห้ามปรามแล้ว ทหารเขมรยังเข้าร่วมปาไม้ทำร้ายเจ้าหน้าที่ไทย ในคลิปมีทั้งพลเรือนและทหาร แต่มันชัดเจนว่าเป็นการยั่วยุที่รุนแรงและมีเจตนาทำร้ายเจ้าหน้าที่ของเราเหตุการณ์วันนั้นมันเริ่มจากการที่ฝ่ายเขมรระดมคนทั้งผู้หญิงเด็กพระสงฆ์เข้ามากดดันบริเวณแนวลวดหนามที่ฝ่ายไทยติดตั้งไว้ พอได้จังหวะก็เริ่มรื้อลวดหนาม แล้วก็ขว้างปาสิ่งของใส่เจ้าหน้าที่เรา ทั้งท่อนไม้ทั้งก้อนหิน คลิปนี้เป็นหลักฐานที่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าใครกันแน่ที่เป็นฝ่ายเริ่มใช้ความรุนแรงก่อน ฝ่ายไทยเราก็ทำตามขั้นตอนจากเบาไปหาหนัก เริ่มจากการประกาศเตือน แต่เมื่อสถานการณ์มันรุนแรงขึ้น มีเจ้าหน้าที่เราบาดเจ็บก็จำเป็นต้องใช้มาตรการควบคุมฝูงชนทั้งแก๊สน้ำตาและกระสุนยางเพื่อระงับเหตุ ซึ่งก็เป็นไปตามหลักสากลทุกอย่างครับ
มีหลักฐานชัดขนาดนี้เขายังจะกล้าไปพูดที่ไหนอีกเหรอคะว่าตัวเองเป็นฝ่ายถูกกระทำ
ใช่ครับเขมรเขาหาได้แค่ไหมแล้วล่าสุดนี้พีคมาก มีเรื่องที่หน่วย ไอ โอ ของเขมรเนี่ยไปเอาคลิปวิดีโอของกองทัพจีน ตอนที่เขากำลังขนย้ายระบบขีปนาวุธแบบหนึ่งขึ้นรถไฟเพื่อจะเอาไปร่วมพิธีสวนสนามที่จัตุรัสในกรุงปักกิ่งเมื่อวันที่ สาม กันยายนที่ผ่านมา แล้วเขาก็เอาคลิปนี้มาปั่นข่าวหลอกคนเขมรด้วยกันเองว่า ฮุนเซนสั่งซื้อขีปนาวุธพิสัยไกลจากจีนมาถึงเขมรแล้ว ระยะยิง หกร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร เสียมเตรียมตัวชิมขีปนาวุธรุ่นใหม่ได้เลย เขมรนี่เชื่อสนิทเลย ชาวเน็ตเขมรนี่แห่กันเข้าไปขอบคุณฮุนเซน ขอบคุณฮุนมาเน็ตกันยกใหญ่เลย บอกว่าทำเพื่อชาติ บางคนถึงขั้นคอมเมนต์ว่าจะยอมถวายชีวิตให้ตระกูลนี้เลยก็มี โพสต์พวกนี้คนกดไลค์กันเกือบเป็นแสน แชร์กันไปอีก สามพัน กว่าครั้งใน TikTok นี่คลิปแนวนี้เกลื่อนเลย เพราะเขาคิดกันจริง ๆ ว่าฮุนเซนสั่งซื้อขีปนาวุธมาเพื่อจะใช้ถล่มกรุงเทพ แต่ความจริงมันคนละเรื่องเลย ระบบอาวุธที่เห็นในคลิปเนี่ยมันชื่อว่า เอช คิว ยี่สิบเก้า มันคือระบบขีปนาวุธต่อต้านขีปนาวุธ หรือที่เรียกว่า เอ บี เอ็ม Anti Ballistic Missile พูดง่ายๆก็คือมันเป็นอาวุธฝ่ายตั้งรับ มีหน้าที่เอาไว้ยิงสกัดขีปนาวุธของศัตรูที่ยิงเข้ามาหาเรา หรือแม้กระทั่งยิงสกัดดาวเทียมที่โคจรอยู่ในอวกาศชั้นนอกนู่นเลยครับ
อ๋อ ค่ะ
มันเป็นเทคโนโลยีขั้นสูงมาก เทียบได้กันระบบ THAAD หรือ เอส เอ็ม ทรี ของอเมริกาเลย หน้าที่ของมันคือการป้องกัน ไม่ใช่การโจมตี ดังนั้นที่ ไอ โอ เขมรเอาไปปั่นว่ามีพิสัยยิง หกร้อยหกสิบห้า กิโลเมตร เพื่อจะมายิงกรุงเทพเนี่ย มันคือการบิดเบือนความจริงแบบหน้ามือเป็นหลังมือเลย แถมยังมีข้อมูลจากแหล่งข่าวในจีนเองออกมายืนยันด้วยซ้ำว่า ขีปนาวุธที่เขมรเคยซื้อจากจีนไปจริง ๆ นั้น ไม่มีทางยิงได้ไกลถึงกรุงเทพแน่นอน
เรียกว่าโป๊ะแตกเลยค่ะเนี่ยหลอกได้แต่คนของตัวเอง แต่คนทั้งโลกรู้ความจริง
ถูกต้องครับ แต่นี่แหละคือวิธีการของเขา มาต่อกันอีกเรื่องกับเวทีการทูตของเขมร ต้องยอมรับว่าเขมรกัดไม่ปล่อยจริงๆครับ ในเวทีระหว่างประเทศเขาก็เดินเกมต่อเนื่อง ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมา มีรายงานว่านางควรสุดารี ซึ่งเป็นประธานรัฐสภาของเขมร ได้ไปเข้าพบนายวูเตอร์เบเค ซึ่งเป็นหัวหน้าคณะผู้แทนรัฐสภายุโรปหรือ อี ยู ในระหว่างการประชุมสมัชชารัฐสภาอาเซียน หรือ ไอ ปา ครั้งที่ สี่สิบหก ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย
อ่าค่ะ
ก็ตามสไตล์เลย ไปในนามของประชาชนชาวเขมร สิบเจ็ด ล้านคน กล่าวขอบคุณรัฐสภายุโรปอย่างสุดซึ้ง ที่เคยออกแถลงการสนับสนุนข้อตกลงหยุดยิง แล้วก็ย้ำแล้วย้ำอีกว่าเขมรเนี่ยได้เคารพข้อตกลงหยุดยิงอย่างเคร่งครัด แล้วก็มุ่งมั่นที่จะแก้ไขข้อพิพาทโดยสันติ ตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศทุกอย่าง พูดง่ายๆก็คือไปฟ้องเขานั่นแหละ ไปบอกว่าตัวเองเป็นคนดี ถูกไทยรังแกทำตามกฎทุกอย่างแหม่
แล้วทางฝั่งยุโรปเขาตอบกลับมายังไงบ้างคะ เขาดูเชื่อเรื่องที่เขมรพูดไหมคะ
ทางนายวูเตอร์เบเคเขาก็ตอบตามมารยาททางการทูต เขาก็กล่าวขอบคุณนางควรสุดารี ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับข้อพิพาทชายแดน แล้วก็บอกว่ารัฐสภายุโรปจะติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดต่อไป เขาไม่ได้เข้าข้างฝ่ายไหนอย่างชัดเจน แต่การที่เขมรพยายามวิ่งเต้นไปทั่วแบบนี้ มันก็แสดงให้เห็นเจตนาของเขาที่ต้องการจะดึงเอาคนนอกเข้ามาแทรกแซงปัญหานี้ ซึ่งมันขัดกับหลักการที่ควรจะแก้ไขปัญหากันเองในระดับทวิภาคี เล่นในเกมไม่ได้แกก็เล่นนอกเกม เพราะล่าสุดก็เพิ่งโดนสสรังสิมันต์โรมซัดหน้าหงายปัดมติตกในที่ประชุมอาเซียนมาแล้ว
โอ้โห
และปัดมติเขมรตกไม่พอ ทางในคุณโรมเนี่ยก็ได้เอาเรื่องการปราบแก๊งสแกมเมอร์ในเขมรนี่แหละเข้าเป็นมติในที่ประชุมไอปาล่าสุด และมติก็ได้ผ่านเข้าที่ประชุมเป็นที่เรียบร้อย โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นผลงานชิ้นเอกของคุณโรมเลยทีเดียว มาต่อกันที่เรื่องการซ้อมรบร่วมระหว่างกองทัพอากาศไทย กับกองทัพอากาศของกองทัพปลดปล่อยจีน จัดวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบห้า กันยา ปี สองห้าหกแปด เป็นการฝึกผสมครั้งใหญ่ที่ชื่อว่า Falcon Strike จัดขึ้นที่กองบิน หก ดอนเมือง โดยเฉพาะการซ้อมบินรบครั้งใหญ่ที่เราได้ใช้ F สิบหก และ Gripen ซ้อมกับเครื่องบินรบของจีนอย่าง เจ สิบ คริ หรือ เจ สิบเอ็ด
ซ้อมเครื่องบินรบกันแบบนี้ คนเขมรไม่ดิ้นแย่เลยเหรอฮะ
ประเด็นเรื่องการซ้อมรบ Falcon Strike เนี่ยเราจัดกับจีนมาทุกปีอยู่แล้วครับ เป็นการซ้อมใหญ่ปกติ แต่ประเด็นมันอยู่ที่ปฏิกิริยาของชาวเขมร เขาค่อนข้างไม่พอใจจีนมากที่มาหนุนไทย ซ้อมรบกับไทย ต้องใช้คำว่าดิ้นพล่านเลยในโลกออนไลน์ ชาวเขมรจำนวนมากรู้สึกเหมือนโดนหักหลังอย่างแรง พวกเขาไม่พอใจมากที่จีน ซึ่งพวกเขาเรียกว่าเป็นมิตรภาพที่แข็งแกร่งดุจเหล็กกล้า กลับมาจับมือซ้อมรบกับไทย มีคอมเมนต์ออกมาแนวว่าเพื่อนที่ดีกลับกลายไปอยู่กับเสียมเสียแล้ว หรือว่าไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจีนจะทำกับเราแบบนี้ สุดท้ายเหล็กกล้าก็กลายเป็นเหล็กขึ้นสนิม ความไม่พอใจนี้มันรุนแรงถึงขั้นมีการปลุกระดมให้แบนจีนกันเลยทีเดียวครับ
อ่า
ไม่พอแค่นั้นบางคนยังบอกว่าต้องการเสริมให้เสียมเอากริปเป้นมาถล่มเขมรอย่างนั้นเหรอ แล้วไม่ใช่แค่เรื่องซ้อมรบแต่ยังรวมไปถึงเรื่องที่จีน ขายเรือดำน้ำให้ไทยด้วย มีการโพสต์ข้อความแสดงความโกรธแค้นกันอย่างกว้างขวาง อย่างที่เห็นกันเลยมีการโพสต์ว่าแบนสวีเดน เพราะขายเครื่องบินกริปเป้นให้ไทย แบนจีน เพราะซ้อมรบและขายเรือดำน้ำให้ไทย แบนอเมริกา อันนี้น่าจะมองว่าเป็นพันธมิตรกับไทย โอ้โห เอาเรื่องนะครับเขมร ส่วนไทยก็ตอบกลับไปว่า มหาอำนาจโลกมากมั้ง ฝ่ายเอ้ย หรือคนไทยบางคนบอกว่า แบนจีนผิดแล้วครับ แต่บิดจีนอันนี้ถูกต้อง
ฮ่าฮ่าฮ่าฟังดูเหมือนเด็กงอแงเลยอะคะพอไม่ได้ดั่งใจก็พานไปหมด แล้วเรื่องการฝึกซ้อมรบกับจีนในอนาคตล่ะคะ มีรายการอะไรต่อไปอีกบ้างคะ
สำหรับการฝึก Falcon Strike เนี่ยถือเป็นการฝึกประจำปีที่สำคัญมาก ครั้งนี้เป็นครั้งที่ แปด แล้ว และเป็นการจัดในประเทศไทยติดต่อกันเป็นปีที่ สี่ แล้วด้วย แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ แล้วก็ความไว้วางใจที่แน่นแฟ้นมากๆระหว่างกองทัพอากาศของเรากับจีน ส่วนการฝึกรายการต่อไปที่ชัดเจนเลยอาจจะยังไม่มีประกาศออกมา แต่แนวโน้มคือการฝึกแบบนี้มันจะยังมีต่อไปเรื่อยๆ เพราะมันเป็นประโยชน์ทั้งสองฝ่าย ไทยเราได้เรียนรู้เทคโนโลยีและยุทธวิธีของจีน ส่วนจีนเองก็ได้ประสบการณ์ในการฝึกกับเครื่องบินรบ และนักบินที่ใช้เทคโนโลยีแบบตะวันตก อย่างเครื่องบินกริปเพนของเรา ซึ่งหาได้ยากมาก แล้วอย่างน้อยจีนเขาก็ยังไม่ได้มองเราเป็นศัตรูครับ
อ๋อค่ะ
นอกจากการฝึกทางอากาศแล้วก็ยังมีการฝึกทางเรือที่ชื่อว่า Blue Strike ด้วย แต่สำหรับปี สองห้าหกแปด ได้จัดไปแล้วเมื่อช่วงต้นปีที่ประเทศจีน ดังนั้นในอนาคตก็คงจะมีการฝึกสลับกันไปทั้งทางบก ทางเรือและทางอากาศอย่างต่อเนื่องแน่นอน
มาปิดท้ายกันที่อัปเดต จากการรายงานของกองทัพภาคที่ สอง เมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน ปี สองห้าหกแปด ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพภาคที่ สอง ได้สรุปสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกับกัมพูชาออกมา สถานการณ์โดยรวมก็คือยังคงตรวจพบความเคลื่อนไหวของฝ่ายเขมรอยู่ตลอด โดยเฉพาะการใช้โดรนบินสอดแนมในพื้นที่ของเรา ในวันนั้นวันเดียวตรวจพบโดรนของเขมรถึง สี่ ลำ ใน สี่ พื้นที่สำคัญคือ บริเวณช่องบก หนึ่ง ลำ บริเวณปราสาทตาเมิน หนึ่ง ลำ บริเวณช่องสายตะกู หนึ่ง ลำ และพื้นที่ปราสาทตาควายอีก หนึ่ง ลำ
โอ้โห อยากให้รีบอนุมัติสอยโดรนจริง ๆ ค่ะ
จริงครับ ซึ่งทางกองทัพภาคที่ สอง ก็ได้ยืนยันว่าปัจจุบันกองกำลังทั้งสองฝ่ายยังคงวางกำลังตามแนวที่มั่นของตัวเอง และฝ่ายไทยเราได้จัดกำลังพลประจำจุดเฝ้าตรวจตามเหตุการณ์ เพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามอย่างใกล้ชิด และเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติตอบโต้ไว้ตลอดเวลา ก็ยังคงวางใจไม่ได้นะครับสำหรับพื้นที่ของกองทัพภาคที่ สอง เพราะว่าเรายังมีตรวจพบเจอทุ่นระเบิดใหม่และกับดักต่างๆที่เขมรมันมาวางให้เรื่อยๆ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปเราจะนำมาอัปเดตให้ฟังอย่างต่อเนื่อง กดไลค์และก็กดกระดิ่งช่องของเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไปเราสองคนทันและหมิ่นสวัสดีครับ